สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าถ้าเกิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จนะครับเหล่าบรรดานักเตะแมนยูนะครับจะได้รับเงินโบนัสรวมกันสูงถึงสามสิบล้านปอนด์กันเลยทีเดียวและในขณะเดียวกันนะครับทางด้านรูเบน อโมริมแล้วก็เหล่าบรรดาสตาฟโค้ชเนี่ยที่คอยสนับสนุนอโมริมเนี่ยก็จะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นทุกคนซึ่งคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเนื่องจากว่านะครับมันมีข้อตกลงและก็เงื่อนไขที่เซ็นสัญญาตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่ก้าวขาเข้ามาทำงานที่แมนยูซึ่งถือว่านี่เป็นโบนัสที่แสดงถึงความเชื่อมั่นจากฝ่ายบริหารที่มีต่อทีมงานชุดนี้ของอโมริมนะครับที่เข้ามารับงานต่อจากเทนฮากในช่วงกลางๆฤดูกาลนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากว่าพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จพร้อมกับการันตีตั๋วกลับไปเล่นสู่เวทียุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้ค่าเหนื่อยของนักเตะค่าโบนัสของนักเตะรวมถึงค่าอื่นๆนะครับที่นักเตะแต่ละคนมีสัญญากับแมนยูเนี่ยก็จะกลับมาสู่ระดับเดิมทันทีกลับมาเป็นปกตินะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจนะว่าการที่แมนยูไม่ได้ไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทางสโมสรเนี่ยมีการหักเงินค่าเหนื่อยนักเตะนะครับสาเหตุก็เพราะว่าไม่สามารถพาทีมเนี่ยไปเล่นในเวทียุโรปได้ซึ่งถ้าเกิดว่าปีนี้เขากลับไปเล่นได้เนี่ยทางสโมสรเนี่ยก็ต้องเอาเงินส่วนนั้นกลับมาสู่นักเตะเหมือนเดิมนะครับเป็นเช่นเคยนะซึ่งนี่มันก็ไม่แปลกนะครับที่บอร์ดบริหารอย่างจิมแรตคลิฟเนี่ยได้ตัดงบประมาณบางส่วนออกไปอาทิเช่นการเฉลิมฉลองแบบหรูหราหลังจบฤดูกาลเนี่ยเขาได้ตัดออกไปเพื่อที่จะเอามาเอามาเอามาไว้ทบกับค่าเหนื่อยตรงนี้นะครับที่พวกเขาคาดการณ์ว่าอาจจะได้ใช้นะครับในซีซั่นหน้าเนาะก็มีแนวโน้มที่แมนยูจะได้แชมป์ยูโรปาลีกนั่นแหละฮะอ่ะพูดมาซะเยอะเลยนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากเจมส์ดักเกอร์นะครับผู้สื่อข่าวจากเดอะเทเลกราฟที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับที่ออกมารายงานว่าทางเจสันวิลค็อกนะครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของแมนยูเนี่ยกำลังเดินหน้าหาคนที่จะมาทดแทนตำแหน่งของรอเรนเฟชเชอร์นะครับ โค้ชเยาวชนของแมนยูวัยสามสิบเก้าปีนะครับที่จะลาออกจากตำแหน่งนี้แล้วแล้วก็ไปหารับงานตำแหน่งอื่นนะครับที่เป็นตำแหน่งโค้ชทีมชุดใหญ่ในลีกอังกฤษนั่นแหละแต่เขายังไม่เปิดเผยนะครับว่าจะรับตำแหน่งโค้ชทีมไหน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีคนเคยลาออกจากตำแหน่งนี้แล้วนะครับซึ่งคนคนนั้นเนี่ยเป็นนิววูดนะครับอดีตกุนซือ ยู ยี่สิบเอ็ด ของแมนยูนี่แหละที่คุมอะคาเดมี่ซึ่งเขาก็ไปคุมทีมชุดใหญ่อย่าง Salford City นะครับที่บริหารกลุ่มโดยบรรดาแข้ง Class of เก้าสิบสอง ของแมนยูนี่แหละนะฮะซึ่งมันก็ทำให้ลอเรนเฟชเชอร์เนี่ยได้เดินตามรอยทางของนิววูดนะครับที่อยากจะไปคุมทีมใหญ่บ้างอยากประสบความสำเร็จกับทีมใหญ่บ้างอะไรวันนี้แหละมันเป็นอะไรที่ต่อเนื่องกันมาแล้วนะในการที่โค้ชอะคาเดมี่ได้ลาออกแบบนี้นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับดูว่าทางเจสันวิลค็อกเนี่ยก็กำลังที่จะมองหาคนที่มีศักยภาพมากพอและก็ดีกว่าเดิมเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาดาวรุ่งของแมนยูซึ่งเจสันวิลค็อกเนี่ยก็เคยพัฒนาชุดดาวรุ่งของแมนซิตี้มาแล้วและก็ยังเคยพัฒนาชุดดาวรุ่งของชาวแทมตันมาอีกนะฮะซึ่งดูเหมือนว่าเราบอร์ดบริหารของอีนีออสเนี่ยก็ได้ไว้ใจให้เจสันวิลค็อกทำงานส่วนนี้นะครับเพราะว่าเจสันวิลค็อกมีวิสัยทัศน์ชัดเจนมากในการที่จะยกระดับเยาวชนของแมนยูเพื่อให้ตอบโจทย์กับยุคสมัยใหม่และก็ให้โอกาสดาวรุ่งได้เฉิดฉายทีมชุดใหญ่เหมือนที่เขาเคยทำกับแมนซิตี้แล้วก็ชาวแทมตันมาก่อนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าเหล่าบรรดานักเตะปีศาจแดงนะครับแสดงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดต่อการจัดการของสโมสรโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดสรรตั๋วเข้าชมเกมรอบชิงชนะเลิศที่แมนยูจะพบกับสเปอร์ในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับซึ่งว่ากันว่านะครับแต่ละคนเนี่ยได้รับตั๋วเพียงสองใบเท่านั้นสำหรับคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิททั้งที่เกมนี้เนี่ยอาจจะเป็นนัดสำคัญที่สุดของฤดูกาลและอาจจะนำเงินรางวัลก้อนโตก้อนใหญ่เข้าสู่สโมสรประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์ถ้าคว้าแชมป์แล้วก็คว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้และยังไม่ใช่เพียงเท่านี้นะครับว่ากันว่าการเดินทางของครอบครัวนักเตะเนี่ยก็ไม่สะดวกสบายเช่นกันโดยพวกเขานะครับถูกจัดให้นั่งเครื่องบินที่ลงจอดในเมืองซานตานเดซึ่งห่างจากสนามซานมาเมสเนี่ยถึงหกสิบไมล์และก็ต้องรีบเดินทางกลับทันทีหลังจบเกมตอนตีสองสิบห้านาทีนะครับแน่นอนว่าการบริหารจัดการแบบนี้เนี่ยแทบไม่มีเวลาให้ร่วมฉลองกับคนที่รักหรือคนในครอบครัวเลยในขณะเดียวกันนะครับนักเตะบางคนเนี่ยก็ต้องควักเงินซื้อบัตรเพิ่มเองคนละไม่เกินสิบใบจากยูฟ่าพร้อมกับภาระค่าเดินทางและก็ค่าที่พักทั้งหมดกับครอบครัวที่พวกเขาจะขนครอบครัวขน ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องไปดูด้วยอะไรประมาณนี้แหละพวกเขาต้องจ่ายเองแต่ไม่เกินสิบใบนะเพราะว่ามันมีกำหนดเกณฑ์ของเขาอยู่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยยิ่งตึงเครียดเข้าไปใหญ่นะเมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับฝั่งตรงข้ามอย่างสเปอร์ ซึ่งทางสโมสรสเปอร์เนี่ยเขาแจกตั๋วฟรีให้กับพนักงานทุกคนอย่างทั่วถึง แม้กระทั่งครอบครัวของนักเตะ ครอบครัวของสตาฟโค้ชรวมถึงครอบครัวของผู้จัดการทีม แต่แตกต่างจากสโมสรแมนยูอย่างลิบลับนะครับ เพราะว่าทางด้านรูเบน อโมริมเนี่ยเขาต้องควักเงินส่วนตัวตัวเองนะครับเพื่อออกค่าตั๋วให้กับทีมงานและครอบครัวของทีมงานมากกว่า สามสิบ คนในการที่จะไปชมเกมนัดชิงในนัดนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับการที่เซอร์จิมแรดคลิฟตัดสินใจแบบนี้ประหยัดสุดขีดแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นผลดีต่อสโมสรและในการควบคุมต้นทุนนะครับไม่ให้มันบานปลายไม่ให้มันผิดกฎการเงินแต่ในมุมมองของนักเตะแล้วก็เหล่าบรรดาสตาฟโค้ชรวมถึงคนอื่นๆนะครับเขากลับไม่ได้มองอย่างนั้นนะสิเขามองอีกแบบหนึ่งนะครับมองในมุมหนึ่งซึ่งนี่นะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณเล็กๆน้อยๆนะครับที่พวกเขาอาจจะต่อต้านเซอร์จิมแรดคลิฟในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับที่ตามรายงานของข่าวนะฮะก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะว่าถ้าคว้าแชมป์ยูฟ่าได้แล้วเนี่ยยูฟ่ายูโรปาลีกได้แล้วเนี่ย การบริหารของจิมแรดคลิฟจะมีอะไรที่แปลกใหม่เข้ามาอีกไหมนะครับในซีซั่นหน้านะมารอดูกันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากซามูเอล ละเคิร์นะครับที่เรามารายงานว่ารูเบน อโมริมนะครับต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่แต่ดูเหมือนว่าทางสโมสรแมนยูไม่มีแผนที่จะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อคว้าตัวผู้รักษาประตูคนอื่นเข้ามาเว้นเสียแต่ว่าอังเดโอนาน่าจะย้ายออกจากทีมไปเองซึ่งการที่อังเดโอนาน่านะครับจะย้ายออกจากสโมสรแมนยูได้มันก็อาจจะเป็นเรื่องเงินที่พวกเรารู้นั่นแหละนะฮะถ้าเกิดว่าเงินไม่ถึงโอนาน่าก็ไม่ไปถ้าเกิดว่าค่าเหนื่อยไม่ถึงโอนาน่าก็ไม่ไปอยู่ดีและอีกอย่างนะครับโอนาน่าเนี่ยก็ยังมีสัญญากับแมนยูหลายปีเหมือนกันถ้าเกิดว่าเจ้าตัวไม่ย้ายทีมเนี่ยก็คงต้องเป็นผู้รักษาประตูต่อไปเพราะว่าบอร์ดบริหารนะครับเหมือนจะไม่มีเงินและในการที่จะเสริมผู้เล่นคนอื่นเข้ามาเว้นแต่ว่าต้องขายคนใดคนหนึ่งออกจากทีมไปก่อนซึ่งการขายผู้เล่นออกจากทีมเนี่ยก็จะระบุตำแหน่งอาทิเช่นขายกองหน้าก็ต้องซื้อกองหน้าขายปีกก็ต้องซื้อปีกขายกองกลางก็ต้องซื้อกองกลางขายมือประตูก็ต้องซื้อมือประตูประมาณนี้เขาจะไม่เอาเงินมาอาสเปะสปะเหมือนแต่ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าขายกองหน้าไปซื้อประตูอะไรวันนี้ไม่ใช่นะแบบนั้นนะฮะแต่ฟังข่าวนี้มาแล้วผมก็รู้สึกหดหู่กับรูเบนอโมริมด้วยนะฮะเพราะว่าต้องทนทุกข์กับโอนาน่าต่อไปนะถ้าเกิดว่ายังไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นะครับ ต่อมานะครับก็มาอัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะก่อนนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกของแมนยูแล้วก็ของสเปอร์นะครับโดยของแมนยูนะครับจะมีผู้เล่นอยู่สี่คนนะครับที่ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะฟิตทันนัดชิงหรือเปล่าหนึ่งนะครับก็คือเรนี่โยโรสองมาทาเดริกสามเอเดนเฮเวนและสี่ดิเอโกดาโล ซึ่งนักเตะทั้ง สี่ คนที่กล่าวมานี้เนี่ยล้วนเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็เป็นนักเตะตัวหลักของทีมอีกด้วยนะฮะซึ่งว่ากันว่าทั้ง สี่ คนนี้นะครับหายจากอาการบาดเจ็บแล้วและก็ได้แยกซ้อมเดี่ยวนะครับไม่ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะแต่เป็นการซ้อมเดี่ยวโดยที่ทีมแพทย์ดูแลประคบประหงมอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็หวังว่าจะหายทันเพื่อมาลงเล่นนัดชิงตัดภาพมาที่ของสเปอร์กันบ้างนะครับสเปอร์เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หกคนเลยนะครับเหมือนจะเป็นผู้เล่นตัวหลักๆเลยนะฮะคนที่หนึ่งนะครับก็คือคูลูเดฟสกี้คนที่สองก็คือเจมส์แมดิสันคนที่สามก็คือลูคัสเบิร์กไวคนที่สี่ก็คือดรากูชินคนที่ห้าก็คือตีโมแบเนอร์และคนที่หกเนี่ยก็เป็นแดนสกาเลตนะครับแน่นอนว่าทางฝั่งสเปอร์เนี่ยจะดูเลวร้ายกว่าแมนยูมากๆเลยนะเพราะว่ามีแต่ตัวหลักๆนะครับเพราะว่าเจ็บหกคนขนาดนี้เนี่ยมันเจ็บไปครึ่งทีมเลยนะไม่รู้ว่าทางป๋าอังเก้มันจะแก้เกมยังไงเนาะในส่วนนี้นะฮะอาจจะดันดาวรุ่งก็ได้นะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะก็ต้องมารอดูกันนะครับในนัดชิงชนะเลิศนะฮะที่แมนยูจะพบกับสเปอร์ในคืนวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เนี่ยต้องมารอดูกันว่าโค้ชทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาจะแก้เกมกันอย่างไรนะครับมีกลิ่นมากน้อยแค่ไหนมาดูกันนะ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ